เรื่องขยะนั้นเนี่ยมันล้นโลกจริงๆแล้วก็ไม่ใช่หน่วยงานหรือว่าเทศบาลเท่านั้นที่ต้องลงมือทำนะครับแต่ควรจะเป็นหน้าที่ของคนในชุมชนด้วยเหมือนกันวันนี้จะพาไปดูโครงการสถานีคัดแยกขยะชุมชนคลองซอยพระเจนนะครับสามารถลดขยะเขาบอกว่าได้มากกว่าพันกิโลกรัมต่อวันนะครับสร้างรายได้กับชุมชนนั้นหลายหมื่นบาทเลยไปดูแนวคิดแล้วก็วิธีการรวมตัวกันของคนที่นั่นกันหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนซอยพระเจนตั้งอยู่ในเขตปทุมวันครับกรุงเทพมหานครนี่เองคุณผู้ชมครับอยู่ในเมืองเนาะใครจะไปคิด
ใช่ค่ะ
ปกติเราจะเห็นแต่พวกอะไรแบบนี้อยู่แถวๆชานเมืองอยุธยาปทุมอะไรอย่างนั้นว่าไปแต่นี่นะครับอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครที่แห่งนี้มีพื้นที่กว่า
ค่ะ อา
ยี่สิบสอง ไร่ครับมีผู้อยู่อาศัยประมาณ หนึ่งพัน คนจาก สามร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือนภายใน สาม เดือนโครงการสถานีแยกขยะสามารถลดขยะรีไซเคิลที่บ่อฝังกลบได้มากกว่า หกจุดสี่ ตันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลคาร์บอนเนี่ยเทียบเท่ากับการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนอกจากนี้ยังได้รับความสนใจจากชุมชนข้างเคียงและก็หน่วยงานต่างๆนะครับที่ต่างเข้ามาดูงานเพื่อเตรียมขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆต่อไปครับ
พร้อมพร้อมที่จะขยายทุกเมื่อเลยค่ะ ทุกทุกวันก็เชิญชวนทุกวันอยู่แล้วดิฉันเชื่อว่า อีกหลายๆครอบครัวก็จะมาเป็นของเราในไม่ช้า ที่มาเก็บทุกวันนี้ไม่ไม่เคยมีข้อเรียกไม่มีข้อร้องเรียนเลยว่า มีขยะ ตกค้าง ขยะนั้นเป็นขยะเปียกล้วนๆไม่มีอะไรเจือปนในนั้นแล้วตอนนี้สิ่งที่ทำเหมือนเหมือนคุณพัฒน์พูดว่าคงต่อไปที่ขยะเปียกแล้วค่ะ
โดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือเพื่อสร้างต้นแบบการจัดการขยะในระดับชุมชนด้วยเป้าหมายในการลดปริมาณขยะไปบ่อฝังกลบส่งเสริมการแยกขยะเพื่อสร้างรายได้และพัฒนาวินัยการจัดการขยะอย่างยั่งยืนมีการสนับสนุนการสร้างสถานีแยกขยะการจัดหาถุงขยะการรับซื้อขยะรีไซเคิลและการให้ความรู้แก่ชุมชนซึ่งการดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและยังมีแผนขยายผลนะคะในการสู่ชุมชนอื่นๆในกรุงเทพมหานครเพื่อลดปัญหาขยะและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ
วันนี้ชุมชนนี้มีลูกบ้านประมาณ สี่ร้อย กว่าหลังคาเรือน มาร่วมกับเราประมาณ สี่สิบ กว่าหลังคาเรือน เรายังมีหน้าที่ในการที่จะไปต่อนะคะ แล้วก็ยังต้องให้ความรู้นะคะ ทั้งผู้ใหญ่เด็กนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็หวังว่าเราจะสามารถให้ชุมชนพระเจนนั้นเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆได้อีกนะคะ
เสียงสะท้อนจากพันธมิตรที่สนับสนุนโครงการระบุค่ะว่าชุมชนมีความกระตือรือร้นในการแยกขยะอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งช่วยสร้างรายได้เสริม และยังมีการสนับสนุนอุปกรณ์ที่ช่วยให้การแยกขยะมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงการสร้างจิตสำนึกในกลุ่มเยาวชน เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการจัดการขยะในอนาคตด้วย ถือว่าเป็นการสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชนอื่นๆต่อไปค่ะ
ซึ่งสถานีแยกขยะชุมชนซอยพระเจนเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความร่วมมือกันในระดับชุมชน เพื่อสร้างความยั่งยืนในการจัดการขยะ และส่งเสริมการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวนะ คือเราพูดถึงเสมอค่ะคุณผู้ชมว่าเริ่มคัดแยกขยะเริ่มได้จากตัวเราแต่พอเราเห็นภาพใหญ่ขึ้นที่ชุมชนซอยพระเจนแบบนี้มันยิ่งเป็นแรงผลักดันสำคัญนะคะว่าเราเห็นภาพใหญ่แล้วว่าการบริหารจัดการในชุมชนเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยกระตุ้นเตือนนะคะ
ค่ะ อืม
เรื่องของการคัดแยกขยะ แล้วก็นำไปสู่อีกหลาย ๆ เรื่องที่ดีกับทั้งชุมชน ดีกับทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดีต่อโลกเราด้วยนะคะ
ค่ะ นี่เขาบอกว่าสามารถลดขยะได้กว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะ ต่อวันเท่ากับว่า
อืม
หนึ่ง ตันเลยนะคะ
ครับ
หนึ่งตันต่อวันคูณ
อืม
สามสิบ ก็ได้ สามร้อยละ
ได้หลาย
อืม
นะคะหลายตัน
ตันเลย
ค่ะ
เลย แล้วถ้าเกิดว่าขยายไปสู่ชุมชนอื่นๆ ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยมีชุมชนกว่า สามพัน แห่งด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ถ้าทำได้แบบนี้ โอ้โห กรุงเทพไม่เหลือขยะแล้วนะ
อืม
มีแต่ราย
เออ